ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความ
สวัสดีครับพี่น้องคริสตชนและพี่น้องผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พระศาสนาจักรให้ฉลองนักบุญหลุยส์กษัตริย์แห่งฝรั่งเศส ซึ่งแม้จะเป็นกษัตริย์แต่ก็มีจิตใจที่รักคนจน อยู่เคียงข้างคนจน ช่วยเหลือคนจนจนวาระสุดท้าย มีสิ่งหนึ่งที่สอนก็คือท่านเป็นคนที่ไว้ใจในพระเป็นเจ้า มีลูกมากก็ไม่กลัวจะยากจนหรือว่าจะลำบาก ลูกตั้งสิบเอ็ดคนพี่น้อง แล้วก็ดูแลงานของพระศาสนาจักรไม่พอ ดูแลคนที่ด้อยโอกาสอีกมากมายในแผ่นดิน ดังนั้นแม้ท่านจะเกิดเป็นกษัตริย์ และเราจะเกิดเป็นคนธรรมดา มีสิ่งหนึ่งที่คล้ายกันก็คือ เรารู้ว่ากระแสเรียกของเราเป็นกระแสเรียกเดียวกัน คือรักพระเป็นเจ้าและรับใช้พี่น้อง ก็ขอให้พวกเราทุกคนได้มีส่วนใน พระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าเหมือนท่านมีขณะนี้ ส่วนในพระวรสารนั้น เมื่อวานนี้ก็เห็นพระเยซูเจ้าได้ติเตียนพวกฟาริสี วันนี้พระองค์ก็พูดต่ออีก นะครับ เราต้องจำไว้ว่าพระเป็นเจ้าไม่เคยวัด สติปัญญาของเรา เพื่อจะเอาตัวรอดให้เขาเอาตัวรอด แต่จะวัดที่หัวใจของเราว่ารักไหม รักมากไหม รักพระเจ้าจริงหรือเปล่า และรักคนอื่นแบบไม่เสแสร้งไหม ในวันนี้พระองค์พูดกับชาวบ้านอีกว่า ดูสิ วิบัติจงมีแก่พวกท่านธรรมาจารย์และฟาริสีหน้าซื่อใจคด อันนี้ก็เป็นครั้งที่สี่ที่ห้าแล้วที่พระองค์พูดนี่นะครับ คือ ไม่ได้ปฏิบัติตามใจของตัวเอง แต่ทำทำเสแสร้งภายนอกให้คนอื่น ได้เห็นว่าตัวเองนั้นเป็นคนดี แต่ใจนั้นไม่ใช่อย่างนั้น เพราะเขาละเว้นที่จะปฏิบัติกฎหมายอื่นๆทั้งหมด ผู้นำทางตาบอดเอ้ย ท่านกรองลูกน้ำแต่กลับกลืนอูฐทั้งตัว วิบัติจงมีแก่ท่านธรรมาจารย์และฟาริสีหน้าซื่อใจคด ท่านล้างถ้วยชามภายนอก ด้านในมีแต่ความสกปรก การข่มขู่แย่งชิงราคะตัณหา ฟาริสีตาบอดเอ้ย จงล้างด้านในของถ้วยชามให้สะอาดเสียก่อน พระองค์สอนเราว่าระหว่างสิ่งภายนอกกับภายในจิตใจนั้นจิตใจสำคัญกว่ามากต่อมากเพราะว่าเราจะรอดหรือไม่รอดนั้นมันขึ้นอยู่กับจิตใจของเราพี่น้อง ฉะนั้น ถ้าพวกเราตั้งใจที่จะ เดินทางไปสวรรค์จริงๆก็ฟังพระองค์หน่อย ว่าการที่จะถือปฏิบัติสิ่งภายนอก เพื่อเอาหน้าเอาตาก็ดีหรือเพื่อความสงบสุขของจิตใจก็ดีมันไม่ถูก เราต้องเอาเรื่องที่เป็นหลักจริงๆมาปฏิบัติ ไม่ใช่เอาเรื่องหยุมหยิมมาปฏิบัติแล้วเรื่องใหญ่ไม่เอาอย่างที่พระองค์บอกเนี่ยดูสินะ พยายามที่จะกรองเพื่อไม่ให้กิน ลูกน้ำหรืออะไรอยู่ในนั้นแต่ก็กลืนอูฐเข้าไปทั้งตัว นี่ก็หมายความว่า สิ่งที่ใหญ่โตนั้นมองไม่เห็น มาเห็นสิ่งเล็กๆมันก็ไม่มีคุณค่าอะไรสำหรับเราจริงไหมครับ เราซึ่ง ฟังพระเยซูเจ้าในวันนี้แล้วเราต้องมาดูอีกว่ามีอะไรที่เราถือ เราถือเพราะอะไร มีอะไรที่เราไม่ถือที่เราไม่ถือเพราะอะไร มันช่วยเราหรือไม่ช่วยเราในการที่ถือหรือไม่ถือ แต่อย่าลืม พระเป็นเจ้าดูที่หัวใจของเรา ถ้าใจของเรานั้นงดงาม ก็มีความสุขมโนธรรมก็สะอาด แล้วก็มโนธรรมก็อยู่ในสันติสุข ก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์